สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ วันนี้ก็มาพบกับพวกเรานะครับ scomadi Emperor นะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
วันนี้นะครับเป็น EP พิเศษของเรานะครับผม
มากเลยแหละ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับคุณนพสิงหา
คือหลักๆเลยเนี่ยเราอยากพาไป test ว่า TT 200 เนี่ย performance เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราก็อยู่กับตัวนี้เลยนะครับ The Who Limited ของเรานะครับ มีเพียงแค่กี่คันนะครับ
500 คันทั่วโลกเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้าตัว
นะครับนะ
The Who 200cc คันนี้นะครับผม
ใช่แล้วนะครับ คันที่ 333 นะครับ อยู่กับเราตรงนี้นี่เอง
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไป ขับดูว่า performance ของเครื่อง 200 เป็นยังไง แล้วเราจะพาไปไหนเนี่ย ตามเรากันมาเลยดีกว่านะครับ
ครับผมติดตามกันได้เลย ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหจากการที่เราขับรถเจ้าเสือดำสโกมาดิ
มากถึงกันแล้ว ใช่ครับ อ่า
The Who ของเรามานะครับตอนนี้
ใช่ ใช้เวลาเพียงไม่นานเนาะเพราะว่า
ใช่ครับผม
เอาตรงๆรู้สึกว่ารถ performance ดีมาก บิดดีมากไม่รู้ว่า
ใช่ใช่ครับ
feeling เป็นยังไงตอนขับ
feeling ตอนขับนะครับ
อืม
ทั้งแรงบิดนะครับ บิดติดมือมากแล้วก็แรงมากแล้วก็
อืม
เรื่องของการซอกแซกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทำได้อย่าง ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่ารถเนี่ยมันไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะครับอาจจะเห็นได้ในคลิปนะครับว่าเราเนี่ยก็
อืม
รถก็ติดนะครับแต่ว่าเราเนี่ยก็สามารถซอกแซกไปได้นะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ feeling ของคนนั่งด้านหลังนะครับ ที่นั่งด้านหลังน้องกอเนี่ยก็คือ รู้สึกว่าช่วงเวลาน้องกอเข้าโค้งบ้างแหละ หรือว่าซอกแซกเพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงรถติดบ้างแหละ ก็รู้สึกว่ารถ คนขับด้านหลังเนี่ยไม่ได้ต้องโยกตัวเยอะนะคะ เพราะว่ารถเนี่ยให้ เหมือนแบบค่อนข้างแข็งแรงมั่นคงนะครับ
ใช่ครับผม
รถไม่ทำให้คนด้านหลังเนี่ยส่ายไปตามแรง เลี้ยวขวาแรงเลี้ยวซ้ายของคนขับนั่นเองนะครับก็ถือว่าปลอดภัยมากเลย
ใช่แล้วก็ เบรกเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับผมเบรกเนี่ยค่อนข้างดีมากแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเขาก็ไม่ได้แย่นะครับผมก็เวลาตอนเข้าโค้งก็อย่างที่บอกครับผม
อืม อ่า อืม
ก็เข้าโค้งได้ดีมากเลยจริงๆนะครับก็อยากให้
ใช่มีแฟนคลับเนาะถามเรา
ใช่ครับผม
อยากเห็นเราขับจริงก็มาละเนาะก็เลยบอกอยากบอกว่าแฟนๆสกลมดิทุกคนนะครับที่สนใจอยู่นะสำหรับเครื่อง200เนี่ย เราบอกเลยว่าขับมันแล้วก็แรงจริงๆนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเนาะ
ใช่ครับผม
ได้แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับนานาโรลลิ่งโรสเตอร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวกอกับนมเนี่ยจะพาไปดูด้านในกันดีกว่าหิวน้ำก็แล้ว
ใช่ใช่ครับผม ครับผม อ่า
เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรทานบ้างนะครับไปกันเลย ถึงโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเป็นไงบ้างครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมโอ้โห
ที่เราพาไปเที่ยวนะพาไปลอง performance ของคันนี้นะครับ
ถูกต้องครับเจ้าสโคมาดิ
บิดไป100 กว่ารู้สึกเดี๋ยว
ใช่ครับผม
นะครับก็บอกเลยว่าคันนี้ ดีกว่าที่คุณคิดก็อยากให้มาลอง test drive กันเนาะ
ถูกต้องครับ
ใช่
อยากจะเชิญชวนนะครับให้เข้ามาทดลอง
ใช่ครับ
test drive ได้นะครับเพราะว่าดูแต่เสียงดูแต่รูปดูแต่คลิปเนี่ยมันอาจจะยังเข้าไม่ถึงหรือว่ามันอาจจะยังไม่รู้
ใช่ครับ
feeling ในการขับแบบจริงๆนะครับก็สามารถนะครับเข้ามาทดลองขับกันได้เลยนะครับรับรองครับว่าไม่ผิดหวังเลยกับเจ้าเสือดำสโคมาดิของเรานะครับผม
ใช่ไม่รู้หรอกนะ ใช่ครับ แล้วเราก็ยังดูแลท่านนะครับก่อนท่านจะซื้อกับเราจนกระทั่งท่านหลังบริการหลังการใช้เนี่ยเราก็ดูแลเต็มที่นะครับมีส่วนลดค่าแรงค่าอะไหล่ให้หมดเลยนะครับมีศูนย์ซ่อมสีให้อีกด้วยนะครับแล้วก็สำหรับรุ่น200เนี่ยไม่ได้มีแค่รุ่น The Who นะครับนะเรามีทั้ง
ถูกต้องครับ
Triple S นะครับแล้วก็รุ่น TT 200 ธรรมดาแล้วก็ Atma Blue ด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
ก็มีทั้งหมด4รุ่นด้วยกันนะ
ใช่ครับผม
มีให้เลือกหลากหลายสีเลยนะครับยังไงก็อยากให้มาทดลองขับกันเลยนะ เราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะครับนะ
ถูกต้องครับผม
9 โมงถึง6โมงนะครับ เดี๋ยวยังไง EP หน้านกกับกอจะขับสโกมาดิพาไปเที่ยวไหนกันก็ติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับกับ scomadi Emperor นะครับผม
ก็ สนใจสโกมาดิก็เบอร์น้องกอด้านล่างเลยนะครับแล้วก็หรือ LINE OA นะครับเดี๋ยวเราแปะทิ้งไว้ให้นะครับนะบอกเลยว่าเลือกสโกมาดิก็ต้องนึกถึงสโกมาดิ
Emperor ครับผม
<laughs>